มาค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากินผัก กะหล่ำดอกกัน ใส่หมูบด เลย ผักลงไป หมูบดลงไป รสดี ขาดไม่ได้นะคะเนี่ย ผงนัว นะคะ ผงนัวใส่แล้วจะได้นัวนะคะ คนก่อน หมูจะได้แตก วันนี้เราจะผัดใส่หมูสับนะคะ ซอสหอย รวนให้หมูสุกก่อนนะ ใส่น้ำลงไปนิดนึง นะคะ ซอสปรุงรส ไม่ใส่เยอะจะเค็ม ก็มาปรุงรสอีกทีหนึ่งนะคะ ดอกกระหล่ำออร์แกนิกปลูกเองนะคะ คุณยายปลูกเอง ได้ผัดละ เราจะผัดให้ดอกกระหล่ำสุกนิดนึงนะคะ แล้วแต่ชอบบางคนก็ไม่ชอบ สุกมากก็ผัดกรอบๆ ใครชอบสุกก็ผัดสุกๆนะคะ แต่เราชอบ สุกๆ เราต้องใส่น้ำลงไป ผักจะได้สุกง่าย พักไว้นิดนึงนะคะ ผักเริ่มสุกแล้วเราจะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ นี่นะคะ ชอบหวานเยอะก็ใส่เยอะนะคะ เราค่อนข้างชอบหวานนิดนึงนะคะ นี่นะคะ สังเกตนะคะว่ากะหล่ำดอกเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวชิมรสชาติปรุงรสก็เสร็จแล้วค่ะ อืมผักกะหล่ำดอก วันนี้เข้าครัวแต่เช้าเลยนะคะ คุณยายเตรียมเครื่องปรุงให้หมดแล้ว มีแต่มาผัดอย่างเดียว นี่นะคะ ชิมแล้วจืดใส่น้ำปลาไปนิดนึง โคเรโคเร เป็นอันว่าเสร็จนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่นะคะ มาจ้า